ไม่รู้แนวเขตที่ดินตัวเองทำยังไงดี ยื่นเรื่องรังวัดเลยค่ะ เพราะหลายๆคนมีปัญหานี้นะ ว่านอกจากว่าไม่รู้แล้วว่าหลักหมุดที่ดินอยู่ตรงไหน ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแนวเขตที่ดินของตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ คือการไปยื่นเรื่องรังวัดนะ ถ้าที่ดินคุณไม่เคยมีการยื่นเรื่องรังวัดมาก่อนเลยนะคะ หมายความว่าโฉนดเป็นโฉนดรุ่นรัชกาลที่ 5 ไม่เคยมีการรังวัดมา 40-50 ปีแบบนี้เนี่ยครูแนะนำเลยค่ะว่าคุณไปยื่นเรื่องรังวัดด่วนเลย และจำนวนที่ดินที่จะได้นะคะ มันจะไม่ได้ตามโฉนดที่ดินของคุณเป๊ะนะคะ เนื่องจากว่าระบบการรังวัดในเมื่อก่อนเนี้ยกับสมัยนี้มันต่างกัน ปัจจุบันเนี้ยเขาใช้การส่องกล้อง แต่ที่ดินคุณเนี่ยอาจจะเป็นการรังวัดที่มาจากการทำโต๊ะแผนที่ หรือว่าการใช้โซ่ลากในสมัยก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณไปยื่นเรื่องรังวัดนะคะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยได้ที่ดินที่ชัดเจนขึ้น และคุณก็จะรู้แนวเขตที่ดินของคุณ และให้คุณยึดตามแนวเขตที่ดินนั้นละค่ะเป็นแนวเขตที่ดินของคุณ และสิ่งที่ครูแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อคุณรู้แล้วว่าแนวเขตที่ดินของคุณอยู่ตรงไหน ให้คุณจัดการล้อมรั้วเลยค่ะ จะเป็นรั้วอะไรก็ได้นะที่ตามงบประมาณของคุณที่มีนะคะล้อมรั้วเป็นรั้วลวดหนามหรือทำเป็นเสาปูนเสาลายรอบที่ดินนะคะ แล้วเวลาที่คุณมีงบประมาณมากขึ้นเนี่ยก็ค่อยทำรั้วที่มันเป็นปูน หรือว่าเป็นรั้วที่มันเป็นคอนกรีตที่มันแข็งแรงมากขึ้นอันครูฝากไว้ให้สำหรับเจ้าของที่ดินทุกคนนะคะ ครูออร่าเกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดิน Earth Expert.